สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ พี่ดาจะมาแนะนำแบบประกันรถนะคะที่น้องๆคนที่สมัครเข้ามาเป็นตัวแทนใหม่ เพราะพี่ดาเองก็ยังเป็นตัวแทนใหม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแบบที่พี่ดาตัดสินใจศึกษาเป็นแบบแรกเลยก็คือมิตรแท้หนึ่งเดียวนะคะ เนี่ยค่ะมันจะมีแบบนี้มันจะเป็นใบโบชัวแบบนี้นะคะ มันจะมีทั้งมิตรแท้หนึ่งเดียวที่เป็นรถเก๋งตั้งแต่เก๋งอีโคคาร์เก๋งเล็ก เก๋งกลางนะคะ เก๋งใหญ่ แล้วก็มี กระบะมิตรแท้หนึ่งเดียวนะคะ จุดเด่นของมิตรแท้หนึ่งเดียวอันนี้ก็คือเบี้ยประกันจะถูกกว่านะคะ ปกติแล้วมิตรแท้หนึ่งเดียวก็คือประกันชั้นหนึ่งนั่นเอง แต่ที่สำคัญคือของมิตรแท้หนึ่งเดียวของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะคะ คือเบี้ยเบี้ยเบี้ยนั้นถูกนะคะ ก็คือเนี้ยอย่างเช่นเก๋งอีโคคาร์จะเริ่มต้นที่ เก้าพันสองร้อย บาท ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่งมันจะต้องเริ่ม หนึ่งหมื่น ขึ้นไป หมื่นสาม หมื่นสี่ หมื่นห้า อะไรประมาณนี้อยู่ที่รถที่เราเอาประกันนะคะ ทีนี้ของรถ เอ่อของมิตรแท้หนึ่งเดียววันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้สำหรับน้องใหม่นะคะ เราต้องรู้ว่ามิตรแท้หนึ่งเดียวกระบะหนึ่งเดียวนั้นเขาให้การคุ้มครองอะไรบ้าง เวลาเราไปแนะนำให้กับลูกค้านะคะ ทีนี้นะคะความรับผิดชอบนะคะหรือความคุ้มครองนะคะ กรณีที่เกิดความเสียหายต่อชีวิตร่างกาย หรืออนามัยของบุคคลภายนอกนะคะ ถ้าเป็นเก๋งเล็กเก๋งกลางนะคะ ความคุ้มครองก็คือ ห้าแสน บาทต่อคนนะคะ ไม่เกิน สิบ ล้านบาทต่อครั้ง แต่ถ้าเป็นเก๋งใหญ่ก็ ห้าแสน บาทต่อคน แล้วก็ไม่เกิน สิบ ล้านบาทเช่นกันนะคะ ต่อครั้งนะคะ ส่วนความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะคะนี้ถ้าเป็นเก๋งเล็ก เก๋งกลางนะคะ หรืออีโคคาร์เนี้ยจะคุ้มครองให้ หนึ่ง ล้านบาทต่อครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นเก๋งใหญ่ก็ สอง ล้านบาทต่อครั้งนะคะ ความเสียหายต่อรถยนต์หมายถึงว่ารถยนต์ที่เอาประกันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุนประกัน ถ้าวันนี้เราไปทำทุนประกันรถ ห้าแสน บาท ถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมา ไม่ว่ารถยนต์สูญหายหรือไฟไหม้นะคะ ก็จะจ่ายตามทุนประกันที่ทำ ถ้าวันนี้เราทำประกันรถ ห้าแสน บาท ถ้าเกิดรถไฟไหม้บริษัทก็รับผิดชอบ ห้าแสน บาทนะคะ ทีนี้ อุบัติเหตุที่เราเกิดจากการใช้รถนะคะ หรือตัวผู้ขับขี่นี่นะคะ เราจะคุ้มครองให้ ห้าหมื่น บาท ต่อคนนะคะ ไม่เกิน เจ็ด ที่นั่งในกรณีที่เป็น อีโคคาร์ เก๋งเล็ก เก๋งกลาง แต่ถ้าเป็นเก๋งใหญ่นะคะ ก็ หนึ่งแสนบาทต่อคน ไม่เกินเจ็ดที่นั่งเช่นกันนะคะ ค่ารักษาพยาบาลนะคะค่ารักษาพยาบาลนะคะ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเราก็ไปรักษาพยาบาลนั้นนะคะต่อคนนะคะถ้าเป็น เก๋งเล็กเก๋งกลางหรืออีโคคาร์นะคะ ห้าหมื่น บาทต่อคนนี่ค่ารักษาพยาบาลนะคะแล้วก็ไม่เกินเจ็ดที่นั่งแต่ถ้าเป็นเก๋งใหญ่ก็คือ หนึ่งแสน บาทต่อคนไม่เกินเจ็ดที่นั่งเช่นกันนะคะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการคุ้มครองประกันตัวผู้ขับขี่ให้อีก สามแสน บาทค่ะนะคะนี่คือความคุ้มครองของมิตรแท้หนึ่งเดียวนะคะ ทีนี้ถามว่าทำไมวันนี้มิตรแท้หนึ่งเดียวเบี้ยเบี้ยประกันอย่างเป็นเก๋งอีโคคาร์เนี้ยเริ่มต้นที่ เก้าพันสองร้อย บาทซึ่งจะถูกมากๆเลยนะครับอยากจะบอกทุกคนว่าสำหรับน้องใหม่นะคะเบี้ยประกันป หนึ่ง ปกติมันหมื่นขึ้นแต่วันนี้ของมิตรแท้หนึ่งเดียวออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนนั้นได้ประหยัดในการชำระเบี้ยประกันของรถยนต์นะคะ แต่มีข้อตกลงนิดเดียวก็เรียกว่าข้อตกลงร่วมกันนะคะหรือก็เรียกว่าถ้าเป็นภาษาของประกันรถก็เรียกว่าค่าดีดักหรือค่าเสียหายเบื้องต้นนั่นเองนะคะ อายุของรถนะคะที่รับก็คืออายุตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปีนะคะอายุตรงนี้เรานับตั้งแต่วันที่จดทะเบียนนะคะ หนึ่งถึงห้า ปีนี้เราสามารถเลือกซ่อมอู่ก็ได้ซ่อมห้างก็ได้นะคะแต่ถ้ารถเกินห้าปีไปแล้วเราซ่อมที่อู่ได้อย่างเดียวโอเคไหมคะโอเคเนาะอ่าทีนี้มาดูว่าวันนี้ทำไมเบี้ยประกันจึงถูกอย่างเก๋งอีโคคาร์เนี้ย เก้าพันสองร้อย บาทวันนี้บริษัทมีส่วนลดให้คุณอ่าให้คุณถ้าคุณไปซ่อมห้าง ลดให้คุณไป ห้าพัน บาท มีข้อตกลงร่วมกันนิดเดียวว่าคุณนั้นจะต้องขับรถไม่ประมาท ไม่ไปเฉียวไม่ไปชนนะคะหรือว่า ขับรถไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นฝ่ายผิดอ่านี้บริษัทจะลดให้คุณถ้าคุณซ่อมห้าง ห้าพัน บาทถ้าคุณไปซ่อมอู่ลดให้ สี่พัน แต่ถ้าวันหนึ่งอ่าแต่ถ้าวันหนึ่งเกิดเราประมาทแล้วก็ขับรถไปชนคนอื่นรถได้รับความเสียหายยกตัวอย่างพี่อาดานะคะทำประกันมิตรแท้หนึ่งเดียวไว้แล้วพี่อาดาขับรถไปชนไปชนคนอื่นนะรถพี่อาดาได้รับความเสียหายพี่อาดานำรถไปซ่อมที่อู่ ที่อู่นะคะทีนี้ก่อนเมื่อรถซ่อมเสร็จแล้วก่อนที่พี่อาดาจะนำรถออกจากอู่ พี่อาดาจะต้องจ่าย สี่พัน บาท นึกออกไหมคะเหมือนกับว่าวันนี้ถ้าเราข้อตกลงร่วมกันระหว่าง บริษัทกับผู้เอาประกันนะคะตกลงร่วมกันว่าวันนี้บริษัทลดให้คุณ สี่พัน นะถ้าคุณไปซ่อมห้างแต่คุณต้องไม่ประมาทแต่ถ้าวันนี้คุณประมาทบริษัทก็จะเอาคืนนะคะคืนส่วนลดนั้นแล้วเราก็ต้องจ่ายให้ให้กับตังอู่ไป สี่พัน บาทซึ่งพี่ดามองว่าวันนี้มันคุ้มมากถ้าวันแรกที่เราทำประกันรถเราจ่ายเบี้ยประกันแค่ เก้าพันสองร้อย บาทอ่าแล้วภายในหนึ่งปีนั้นถ้าเราไม่ชนเลยเราก็ไม่ต้องจ่ายค่ะไม่ต้องจ่ายเลยนะคะแต่ถ้าเกิดเราเกิดโชคร้ายเราเราขับรถไปชนแล้วเราเป็นฝ่ายผิด อันนี้แหละค่ะเราต้องจ่าย เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากฝากน้องๆทุกคนว่าเวลาเราแนะนำลูกค้านะคะสำหรับมิตรแท้หนึ่งเดียวเนี้ยเราต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจชัดเจนว่าเรามีค่าเสียหายร่วมกันคือเป็นข้อตกลงระหว่างบริษัทกับผู้เอาประกันถูกไหมคะตกลงร่วมกันว่าวันนี้เราจะไม่ประมาทเราจะไม่เป็นฝ่ายผิดบริษัทลดให้คุณไป สี่พัน บาทถ้าคุณเอารถไปซ่อมห้างหรือ ห้าพัน บาทถ้าคุณเอารถไปซ่อมไม่ใช่โทษค่ะถ้าเอารถไปซ่อมที่ห้าง ห้าพัน บาทแต่ถ้าเอาไปซ่อมที่อู่ สี่พัน บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราทำข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วบังเอิญเราโชคร้ายเราขับรถไปชนคนอื่นเราเป็นฝ่ายผิด สี่พัน บาท ซ่อมอู่หรือ ห้าพัน บาทซ่อมห้างบริษัทเรียกคืนนั่นหมายความว่าเราจะต้องจ่ายเงินให้กับอู่ก่อนที่เราจะนำรถออกจากอู่โอเคไหมคะเขาเรียกว่าข้อตกลงร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จึงทำให้ประกันชั้นหนึ่งที่ชื่อว่ามิตรแท้หนึ่งเดียวนี้เบี้ยประกันถูกกว่าที่อื่นนะคะนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวนี้เป็นตัวที่ขายง่ายจำง่ายนะคะแล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นสูงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอยากฝากน้องๆทุกคนว่ามิตรแท้หนึ่งเดียวเป็นแบบประกันที่เราควรศึกษาแบบแรกเพราะมันขายง่ายนะคะแต่อย่าลืมอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจชัดเจนนะคะก็ฝากทุกคนไว้ว่าวันนี้มิตรแท้หนึ่งเดียวจำง่ายขายง่ายนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ